สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมที่จะ พบกับมินิคอนเสิร์ตของเราหรือยังฮะ <laughs> เรายัง
เสียงเหมือนไม่อยากฟังเลยพร้อมหรือยังครับ ดังกว่านี้อีกได้ไหมพร้อมหรือยังครับ
ก็ขอบคุณพี่กิตกับพี่ธงธงมากนะครับที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับผม
พูดเกิดพวกเรานะครับก็เอ่อวันนี้พวกเรารวม เดอะสตาร์ถึงสามรุ่นด้วยกันนะฮะก็เลยเอ่อคิดว่าจะร้องเพลง เพื่อดาวดวงนั้นนะฮะ
เพลงชาติของพวกเราค่ะ
ใช่ครับ
เพลงชาติของเรา
ค่ะ
นะฮะ
ไม่เคยมีโอกาสได้ร้องด้วยกันด้วย
ใช่ครับ ก็ยังไงคิดว่าทุกคนที่นี่นะครับเป็นแฟนคลับ The Star นะครับแล้วก็ บางคนก็อาจจะเป็น ลูกค้าที่มาขอบพิษนะฮะก็คือทุกคนนั่นแหละนะฮะไงก็ช่วยกันร้องด้วยนะฮะเพลงของเราร้องง่ายๆนะฮะขึ้นต้นก็บนทางเดินนี่ ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว ผิดเวทีแล้วครับฟุ๊กครับ
ฮะ
ผิดเวทีแล้วครับ
โอเคครับ
นะฮะ
โอเคฮะงั้นถ้าพร้อมแล้วขอเสียงอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะดังๆเลยฮะ เขาบอกว่าแป๊บหนึ่ง <laughs> นะฮะ ก็วันนี้นะฮะเรามีพี่ต้นจาก The Star สี่นะครับเป็นรุ่นพี่ใหญ่เลยนะครับทักทายนิดนึงครับพี่ต้น
สวัสดีครับ คนใช้คอพิษนี่น่ารักจริงเลยครับ อ้าวไม่น่ารัก งงอ่ะ บอกว่าเป็นรุ่นพี่รู้สึกแปลกครับจริงๆแล้วผมเด็กอยู่
อ้าวพี่ต้นหน้าไม่เด็กครับ หน้าเด็กนะแต่ว่า
ใช่ครับพี่โสครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ฟุกมากเลยนะครับ
ร้องได้ช่วยกันนะครับผม อ่าตบมือได้มา
ไอ้ตบมือขอให้ถูกหวยนะฮะ
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงในเพลงในกูก็ไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมาก ขอให้ดาวอีกดวง
แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ ถึงมันนั้นเพียงใดก็จะรักมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันจะทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
น่ารักมากครับตบมือดังๆเลยฮะ
ชีวิตก็ไม่ เหมือนกับโลกที่ความมัน มันจะเลิกรา
คงไม่แค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา จะทุ่มเทไปแม้คุ้มค่าจะอยู่เป็นคนสุดท้าย
และฉันจะไม่ยอมแพ้
จะเป็นดาว
เพียงใดก็จะรับมัน ใจถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
เข้ามาใกล้ๆได้นะครับ
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว จะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สุดยอดเลยนะครับเป็นเพลงเพื่อดาวดวงนั้นที่ทีมเวิร์กดีมากเลยนะฮะครับ
ไม่ต้องบอกว่ามันเป็นการแบบเริ่มต้นไง
อ่
ครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
า
น้ำจิ้มนะฮะ
อุ่นเครื่องนิดนึงนะฮะ
ครับเรามาแบบ relax ครับวันนี้เรามาแบบว่าเป็นพี่น้องกันสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เรามานิ่งๆนะ
กินข้าวโอเคโอเค
แต่รู้สึกน้องเกดมันมากกางเกงหลุดแล้วนะฮะ
ครับ ครับ เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีน้องเกดมันกว่านี้อีกนะฮะ
หลุดเพราะว่าผอมลงหรือเปล่าน้องเกดนะ
ค่ะมัน
สวยขึ้นนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ นะครับผม
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้
ก็ เดี๋ยวพวกเราก็ มีช่วงเดี่ยวของตัวเองนะ
อ่ะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราขอฝากไว้กับคนที่เด็กที่สุดแล้วกันนะครับเป็นรุ่นน้องนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงหน้าหน้า
ที่สวยที่สุดนะฮะบนเวทีนะครับ
เขาเรียกครับ
คุณจะเด็กสุดนะ เขาก็ <laughs> เอ้าจริงก็ยืนเทียบสี่คนนะครับว่าฟุกหน้าเด็กสุดมั้ง เป็นไง
มันเอามันหน้าตาเฉยเลยนะเนี่ย
เด็กสุดเลยฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทิ้งเวทีให้น้องเกดแล้วกันนะครับ
ครับผมขอเสียงน้องเกดหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาฟังเพลงช้าๆกับจากเกตแล้วกันนะคะคิดว่า